สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่พูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นคือ แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวของนาโอยะกับทางด้านเจ้าหนูแบมเนาะก็อันนี้ก็ เป็นเทรนเนอร์ของทางด้านเจ้าหนูแบมก็คือทางด้านโรเบิร์ตกาเฟียเนี่ยเทรนเนอร์ของทางด้านเจ้าหนูแบมเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกสองรุ่น ก็ ทางด้านเทรนเนอร์รายนี้นะครับได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าทางด้านเจ้าหนูแบมเนี่ยเล็งเป้าว่าจะเจอกับผู้จะเจอกับผู้ชนะระหว่างนาโอยะอิโนเอะแล้วก็จุนโตะนากาตานิที่มีแววว่าจะชกกันในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ ผู้ชนะของคู่นี้ทางด้านเจ้าหนูแบมนี่ก็เล็งไว้แล้วแหละว่าจะ ขึ้นชกด้วย ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็อาจจะเป็นทางด้านนาโอยะอิโนเอะที่น่าจะมีภาษีดีกว่าเออว่ากันอย่างนั้นก็ถ้าเป็นไปตามเนี้ยก็เท่ากับว่าทางด้านเจ้าหนูแบมเองนี่ก็มีความกระหายมากๆเลย ที่จะขึ้นชกกับนาโอยะล่าสุดก็ทางด้านเทรนเนอร์ของทางด้านเจ้าหนูแบมเองก็ออกมาตอกย้ำนะครับว่าทางด้านเจ้าหนูแบมเนี่ยพร้อมเจอกันกับนาโอยะแล้วครับ ส่วนข่าวต่อมาก็คือข่าวของ จุนโตะกับนาโอยะนะครับ อันนี้ก็คือทางด้านรูดี้เฮอร์นันเดสเนาะก็เป็นเทรนเนอร์ของทางฝั่ง จุนโตะนากาตานิได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ ระบุว่าทางด้านนากาตานากาตานิเนี่ยถึงแม้ว่าไฟ ล่าสุดที่ชกกับทางด้านเซบาสเตียนเฮอร์นันเดสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเอาชนะได้ไม่สวยงามก็ตาม แต่ก็ชี้ว่า มีโอกาสที่จะเอาชนะนาโอยะอิโนเอะได้อย่างแน่นอน เพราะว่าฟอร์มการชกครั้งนั้นนะเอามาเทียบกันกับ ที่จะเจอกันกับนาโอยะไม่ได้พร้อมระบุว่าโอกาสที่จะชนะนกนาโอยะ แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าโอกาสที่จะเอาชนะคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอน พร้อมพร้อมได้บอกว่า ไฟ กับทางด้านเฮอร์นันเดสอ่ะก็เป็นคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อเป็นอย่างมากอาจจะเอามาเทียบกันกับนาโอยะไม่ได้เพราะว่าเฮอร์นันเดสถือว่าเป็นนักชกที่ค่อนข้างตัวใหญ่ นาโอยะถ้าเจอกับจุนโตเนี่ยก็คือจะ ดูเล็กกว่าอย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าเชื่อว่าถ้าได้เจอกันจริงกับทางด้านนาโอยะเนี่ยทางด้านจุนโตที่มีสไตล์การชกที่ ที่ก็ถือว่าใช้ได้ในในในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขในอนาคต หากว่าได้เจอกันกับนาโอยะในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เชื่อว่าจะมีโอกาสชนะ แต่ว่าก็ไม่หวังถึงชนะน็อกแต่เชื่อว่ามีโอกาสชนะคะแนนอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็คือเทรนเนอร์ของทางด้านจุนโตะเนาะก็คือทางด้านรูดี้เฮอร์นันเดสได้ออกมาพูดถึง ในการจะเจอกันกับนาโอยะในเดือนพฤษภาคมนี้ครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวของนาซิม ฮาเหม็ดนะครับอดีตแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ของ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ แล้วก็มีเส้นของ ไอ บี โอ ด้วยเนาะล่าสุดก็ ได้มีการทำหนังนะทำหนังเกี่ยวกับชีวประวัติอิงชีวิตจริงเลยของทางด้าน นาซีม ฮาเหม็ดขึ้นมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการฉายไปแล้วทั่วโลกด้วยนะตั้งแต่เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาก็ในไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาฉายหรือเปล่าเออก็แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการฉายไปแล้วแหละเออก็ไม่รู้ว่า รอลุ้นแล้วกันว่าที่ไทยเนี่ย จะมีมาฉายหรือเปล่าก็เป็นหนังชีวประวัติเกี่ยวกับทางด้านนาซีม ฮาเหม็ดเนาะก็เป็นหนังอิงชีวิตจริงของเจ้าตัวใครที่เป็นสายมวยโลกก็ผมว่าก็น่าสนใจน่าเข้าไปดูเหมือนกันนะเออล่าสุดก็มีการทำหนังเกี่ยวกับชีวิตของนักด้านนาซีม ฮาเหม็ดอดีตแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ สามสถาบันครับ